วันนี้เราอยู่ที่แปลงปลูกมันแกวของโครงการบริการวิชาการ ตามมาดูกันเลย
ลงพื้นที่วันนี้นะคะ ไม่แดด ไม่แดดเลย ไม่แดดเลย
อ๋อวันนี้มาพา นิสิตแล้วก็ชุมชนแล้วก็ เจ้าหน้าที่ที่สนใจเนาะมาลงปลูกมันแก้วกันนะคะส่วนช่วงบ่ายเราก็จะเป็นการ มาบรรยายกันนะคะมา discuss กันว่าถ้าปลูกแล้วอ่ะมันแก้วเราเนี่ยเราจะเอาไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้าง แล้วเราก็จะมาดูว่าตรงไหนจุดเด่นจุดด้อยด้วยอันนี้จะเป็นพันธุ์เบานะคะ เป็นพันธุ์เบาที่ทาง บรบือนะคะ วิสาหกิจชุมชนบรบือที่เราร่วมมือด้วยกันนะคะเอาพันธุ์มาให้เราทดลองปลูกที่นี่ดูว่าผลที่ได้เนี่ยมันจะเหมือนกันไหม โดยมีอาจารย์นะเป็นคนคอยเช็คดินเช็คสารให้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันเหมือนกันปุ๊บเราก็จะได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านทางนี้ปลูกด้วยนะคะ
รู้สึกเยี่ยมยอดมากเลยค่ะ เพราะว่าที่ฟาร์มมหาวิทยาลัยมหาสารคามของเรานะคะ ก็เป็นแหล่งบริการวิชาการอยู่แล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นอะไรที่หลากหลายนะคะ เพื่อให้นิสิต ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาเรียนรู้ที่นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ น้องๆจากคณะอะไรคะ
คณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
คณะวิทย์เนาะวันนี้มาทำอะไรคะ
ปลูกมันแก้ว
สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
ขอทำทำหน้าสนุกหน่อย ขอดูหน้าสนุกหน่อยค่ะ
คุณพี่อยู่ปีไหนแล้ว
คุณพี่อยู่ปีไหนแล้วคะ ดีค่ะจากไหนคะ
จากบรบือค่ะ
จากบอระบือนะคะ วันนี้มาร่วมปลูกมันแก้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้วันนี้ปลูกมันแก้วสนุกมากเลย ตัวอย่างให้น้องลูกๆนักศึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ ฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างคะ เย็นสบายดีใช่ไหม
พี่ใช้ได้เลย
สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
หน้าตาสนุกมากเลยค่ะ
ใช้ได้เลยค่ะอากาศ
อันนี้เป็นข้าวเกรียบมันแก้วนะครับทำจากมันแก้ว เป็นการเอามันแก้วมาตากแห้งแล้วแปรรูปเป็นข้าวเกรียบครับแล้วจะมีรสต่างๆ รสชาเขียว รสชาไทย แล้วก็ รส original ครับ